สวัสดีวัยรุ่นเดี๋ยววันนี้มาดูชุด ไล่ข้างแคมนะครับผมอันนี้จะเป็นนะครับของ 110i Dream Super Cub ตัวเก่านะครับผมมีทุกรุ่นนะอันนี้บอกไว้ก่อนว่ามีทุกรุ่นแต่อันนี้ของลูกค้าเขาสั่งไว้นะครับผมอันนี้ไป พานทองนะครับผม ชลบุรีนะครับผมนี่นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับชุดนี้โจ๊ะเหลือเกินนะครับลูกค้าเขาถามของผม ทีนี้ผมก็ ใจถึงด้วยดินะครับผมก็ใจถึงด้วยผมก็บอกว่าพร้อมสั่งเลยไหมถ้าพร้อมสั่งเดี๋ยวผมแถมอะไรให้นะครับผมเขาบอกพร้อมเลยครับ เขาถ่ายตังค์มาให้ดูแล้วก็บอกว่าเพิ่งกดตังค์ออกมาพอดีจะไปตีกะลีผมนี่ลั่นเลย เขาบอกเขาจะไปตีกะลีเดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวผมแล้วเขาก็ขี่รถเอาเงินเข้าไปโอนเข้าไปในธนาคารแล้วก็มาสั่งของผมนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับผมโคตรขำเลยนะครับผมอันนี้จะเป็น ไล่ข้างนะครับภาษาของรถมอเตอร์ไซค์ไล่ข้างก็คือว่าถ้าเป็นรถสายพานก็คือไล่ข้างชามเม็ดแคมนะครับผม เรือนอะไรพวกนี้เรือนหัวฉีดทำหมดแต่ว่าลูกพวกเสื้อฝา ไม่ได้ยุ่งไม่ได้แต่งก็คือสไตล์แบบนี้เลยนะครับก็คือยังไงใช่ไหมก็คือนี่เลยก็คือแคม มีใส่แคมนะครับผมแคมหนึ่งตัว แล้วก็หวีกดก็คือไล่ข้างนะครับผม ใส่เรือนหัวฉีดได้ปั๊มติ๊กได้แต่ตัวลูกสูบ เสื้อฝาเราไม่ยุ่งนะเขาเรียกว่าไล่ข้างนะครับผม ภาษาแบบนี้นะครับผมโอเคแล้วทีนี้มาดูกันว่ามันมีอะไรบ้างต้องไล่ยังไงราคาเท่าไหร่นะครับผมก็แคมก่อนเลยนะครับผมแคมนี่ แคม CNC นี่สดๆเลยนะพร้อมบูทแคมนะครับ700 บาทนะครับผมรวมส่งนะครับราคาผมบอกรวมส่งไปเลยนะครับผมทีนี้ ปั๊มติ๊กตัวนี้เป็นปั๊มติ๊กหมกนะครับผมตัวนี้นะครับผม850 บาทรวมส่งนะครับผมตัวนี้แท้ จบสุดใช้ดีสุดตรงรุ่นนะครับผม แล้วก็เรือน 1,200 บาท นะครับไล่น้ำมันแก๊ส95นะนี่ผมใช้ใบ27ไม่หมกไม่โกหกไม่ปิดบังเลย คว้าน CNC นะครับสนิทแน่นอนนะครับจบสุดแล้วนะครับผมจบสุดแล้วนะครับผม นะครับทีนี้ต่อมาก็ หัวฉีด850 บาทรวมส่งผมไม่บอกสเปคนะสเปคอะไรอ่ะเพราะว่ามันเป็นเทคนิคของทางร้านนะครับ ให้ทางร้านไปหากินได้บ้างนะครับผมนะครับให้ช่องทางเขาบ้างนะไม่ใช่เราถามทุกอย่างเลยก็ ไม่สั่งเลยก็ไม่ไหวนะเพราะผมเจอลูกค้าแบบนี้เยอะนะครับผม นะครับต้องเข้าใจด้วยนะครับ เพราะไม่ได้เป็นลูกค้ากันนะครับผมถ้าเป็นลูกค้าการเคยซื้อขายผมบอกมาทุกอย่างอยู่แล้วนะครับผมทีนี้หวีกดมัน350 บาทราคารวมส่งเหมือนกันนะครับตัวนี้จบสุดแล้วสำหรับรถเดิมนะครับผม นะครับสำหรับลังคัดเดิมนะครับผม350 บาทรวมส่งอันนี้ผมแถมให้ อันนี้แถมให้นะใจถึงมาละนะครับผมทีนี้ วิธีการไล่ก็คือลูกค้าเขาถามผมมาเพิ่มก็คือว่าพี่แล้วพวกคอลีดล่ะทีนี้คอลีดอ่ะมันมีคอลีดอ่ะเดี๋ยวเอาให้ดู คอลีดมิเนียมแบบนี้สำหรับคนขี้เกียจแต่งเพราะผมแต่งไปให้เดี๋ยวผมแต่งไปให้นะครับคอลีดพร้อมแป้นไฟเบอร์นะครับ850 บาทรวมส่งนะครับแต่ถ้านี่ลูกค้าเขาไม่ได้สั่งนะครับเขาเก็บงบไว้ตีกะหรี่ครับผมก็โอเคเข้าใจเขานะครับ ทีนี้คอลีดแล้วก็เอาของเดิมแต่งนะครับตรงนี้ ใบ27ก็แต่งตรงที่ออกจากเรือนเนี่ย27นะครับทีนี้ทางเดินที่มันออกจากเบ้าฝาสูบอะนะครับเราก็แต่งให้ได้ จริงๆแหละ ฝาเนี่ยเราจะขัดเกาๆก็ได้นะบางทีคราบขมงเขม่าทางเดินไอดีเอเชียเนี่ย ก็ได้นะครับเบ้าฝาเกาๆออกไปนะครับเขม่าออกไปก็ได้แค่นั้นพอนะครับไม่ต้องแต่งให้เวอร์วังไม่ต้องไปแต่งอะไรเลยง่ายๆเลยคิดแบบง่ายๆเลยนะครับแค่เกาเขม่าพอถ้าไม่มีเครื่องแต่งไม่มีตัวแต่งก็ หามีดหรือใบตะไบหรือว่า ไขควงปากแบนแล้วก็ได้เคลียร์เกาๆบางทีทางเดินไอเสียมันมีพวกเขม่า ขี้ฝุ่นขี้ดินนะครับผมแล้วก็เบ้าฝาอะไรประมาณนี้แล้วก็เอาสกอตไบรท์อ่ะสกอตไบรท์ที่เป็นลวดๆอ่ะนะครับผมที่เป็นเหล็กอ่ะเป็นลวดอ่ะนะครับผมเกาๆหน่อยเกาเพื่ออะไรใช่ป่ะ เพื่อให้มันพวกทางเดินพวกนี้มันไม่มีคราบเขม่าอะไรติดไปติดขัดมันจะได้แบบโล่งหน่อยนะครับผมแล้วก็ได้สดใหม่ด้วยนะครับ ดูหลังวงหลังวาล์วอะไรให้ดีว่าตรงไหนบาววาล์วยุบหรือเปล่าพวกใบวงใบวาล์วเนี่ย เอาสว่านเอาหนีบกับสว่านแล้วก็หมุนแล้วก็แต่งเกาๆกับสกอตไบรท์สีเขียวก็ได้นะครับให้มันสะอาดหน่อยล้างเอาน้ำมันเบนซินน้ำมันแก๊สก็ว่าไปนะครับ ก็แค่นี้ไม่มีอะไรมากเลยก็ลูกสูบก็ไม่ต้องหลบวาล์วด้วยปะเก็นก็ใส่เหมือนเดิมคือ standard เลยปะเก็นไม่ต้องเอาออกเลยนะครับไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยนะครับแต่สำหรับคนที่ขี้เกียจก็คือแบบว่าพี่ผมไม่ถอดเสื้อฝาแล้วไม่เอาแล้วผมใส่แค่แคมอย่างเดียวอ่ะก็ได้เหมือนกันนะครับทางเดินก็เฉพาะคอลีดก็พอนะครับแต่งให้ได้27ที่ออกจากเรือนนะครับแล้วก็ตรงตูดที่ออกจาก เบ้าฝาสูบไม่ต้องแต่งก็ได้ก็แบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ง่ายนะครับไม่ต้องคิดเยอะนะครับเชื่อผมนะครับไม่ต้องคิดเยอะ นะครับส่วนสเตอร์ให้ไล่ไว้เลยนะครับ14 30 14 31เอาแบบขึ้นตึงๆต้องรีบไปตีเนี่ยต้องรีบไปตีหรือทุกสองคนเนี่ย14 31นะครับผมแต่ถ้าขี่คนเดียวอ่ะแบบเอาตึงๆเหมือนเดิมแหละตึงๆเหมือนเดิมเลยนะครับผมก็14 30นะครับจริงๆสเตอร์มันลงได้มากกว่านั้นนะย้ำว่า28ได้นะ28นี่สบายอยู่แล้วแต่อันนี้ลูกค้าเป็นรถแบบ รถไม่ได้จัดทรงอะไรมากมายเป็นรถที่ว่าใส่ขอบใส่ยาง เป็นทรงทิปอยู่เลยอ่ะนะเป็นทรงแบบใช้งานอยู่เลยนะครับผมก็เลยให้ยึดสเตอร์ประมาณนี้แต่สำหรับที่คนเป็นทรงรถเชงอ่ะ14 28ยึดไว้ได้เลยนะครับแคมท่อสเตอร์เนี่ย GPS มาแน่นอนนะครับ138ถึง142มีแน่นอนนะครับยืนพื้นนะครับย้ำว่ายืนพื้นนะ ขึ้นง่ายๆขี่คือไม่ต้องดูอะไรไม่ต้องสนใจอะไรถ้าน้ำมันเครื่องไม่แห้งอ่ะ ไม่มีทางพังนะครับขี่ให้ตายขี่ โอ้โหผมทำมาเยอะแล้วนะครับชุดมันเนี้ยวิ่งจากกรุงเทพ วิ่งจากกรุงเทพไปปัตตานีก็มีเยอะนะครับ ลูกค้าผมนะครับ หลายคนปัตตานีและนราธิวาสเนี่ยที่เขาไปเรียนรามมั่งเรียนที่กรุงเทพแล้วเขาขี่เขาซื้อรถเครื่องเนี่ย แล้วเขาแต่งแล้วก็ขี่กลับบ้านเนี่ยเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็น MX หรือว่าจะเป็น 110 ID อะไรเยอะลูกค้าเยอะนะครับ วิ่งวิ่งล่องเนี่ยนะครับเขาเรียกวิ่งล่องเลยนะครับ เอาเป็นว่าชุดแบบนี้ง่ายๆจบๆนะครับผมลองรวมราคาใครรู้ราคาก็รวมรวมรวมราคาดูนะครับ แต่ราคาผมบอกแยกไปทุกอย่างแล้วนะครับ ราคาก็ทุกอย่างก็ตามงบนะครับ งบเยอะของก็เยอะนะครับ งบน้อยของก็น้อยนะครับ อยู่ที่งบเรานะของนะผมนะครับ โอเค ก็ใครจะสั่งก็จัดมาได้โจ๊ะๆนะครับผมคนไหนคุยง่าย ลูกค้าผมที่ได้ของแถมสังเกตดูดิหลาย ๆวิดีโอที่ผมลงอ่ะคนไหนที่ได้ของแถมส่วนมากเป็นคนที่คุยง่าย นะครับ ส่วน คนไหนที่สั่งชุดใหญ่ๆผมก็จะลดให้อยู่แล้ว บางทีผมไม่ได้พูดหรอกนะครับผมชอบคนคุยง่ายเพราะผมเป็นคนใจถึง โอเค ขอบคุณมาก ใครจะสั่งอะไรก็ดูหน้าโปรไฟล์ต่อๆนะครับ แล้วก็ผมเขียนไว้ว่าเพจอะไรเฟซอะไรนะครับเฟซผมชื่อเฟซอะไรเพจอะไรนะครับ ก็จัดไปโจ๊ะๆวัยรุ่น